ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ ยี่สิบแปด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ด้วยประการเช่นนี้จึงพยายามเพื่อดับเจตสิกหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ นั้นเสียท่านอาคันตุกะข้อมุ่งหมายของพวกเราก็คือความไม่ต้องรับรู้รับเห็นซึ่งสิ่งทั้งปวงอันเป็นเรื่องทุกต้นไม้ภูเขาและแผ่นดินไม่มีจิตเจตสิกจึงไม่มีความทุกข์ไม่มีความระทมตรมตรอมใครจะสรรเสริญบูชาหรือใครจะติเตียนด่าว่าทุบทำลายความยินดียินร้ายก็ไม่เกิดขึ้นแก่ต้นไม้ภูเขาและแผ่นดินเหล่านั้นท่านอาคันตุกะ ไม่ว่าความเดือดร้อนใดๆเมื่อเกิดขึ้นแล้วจิตจะต้องเป็นผู้รับทุกข์ไป เสียทั้งสิ้น ถ้าไม่มีจิตอย่างเดียว ความทุกข์ก็ตั้งอยู่ได้ไม่กิเลสก็ตั้งอยู่ได้ไม่ ข้าพเจ้าเห็นว่าความดับทุกข์ดับกิเลสก็ย่อมสำเร็จได้เพราะดับจิตด้วยประการเช่นนี้ปฏิปทาเพื่อดับจิตนี้คือการหน่ายนามบำเพ็ญวายโยกศีลอันหมายถึงการเพ่งดูอาการของลมที่มากระทบกายหรืออาการไหวไปมาของสิ่งต่างๆที่เกิดจากลมเพื่อให้จิตสงบและเกิดสมาธิหรือปริชินากาสกสิณอันหมายถึงการเจริญกสิณโดยการเพ่งอากาศที่ปรากฏตามช่องแคบๆหรือรูเล็กๆเป็นอารมณ์ ให้เกิดเป็นรูปฌานจนถึงฌานที่สี่อันมีรูปเป็นอารมณ์ อัน เดียวมีความเพ่งเฉยอยู่ถ้าทำกาลในขณะนั้นก็จะบังเกิดเป็นอสัญญีพรหมอันหมายถึงเทวดาชั้นรูปพรหมที่มีแต่รูปไม่มีความรู้สึกนึกคิดมีอินทรีย์หนึ่งคือรูปชีวิตินทรีย์อันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่และรักษาความเป็นไปของชีวิตทั้งทางรูปธรรมหรือร่างกายและนามธรรมหรือจิตใจท่านอาคันตุกะข้าพเจ้าเห็นความดีของรูปมากกว่านาม เพราะรูปไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนไม่มีกิเลสนามต่างหากเป็นตัวรู้สึกทุกข์และถูกกิเลสครอบงำด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงรักษารูปให้สะอาดด้วยการลงสนานกายลงในแม่น้ำคงคาวันละสามครั้งซึ่งในเวทางคศาสตร์ซึ่งในศาสนาฮินดูหมายถึงศาสตร์ที่ช่วยในการศึกษาและทำความเข้าใจพระเวทซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ระบุไว้ว่าแม่น้ำคงคานี้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านเศียรพระศิวะมาจากแดนสวรรค์ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถชำระบาปได้ด้วยเหตุนี้เองด้วยการบำเพ็ญรูปฌานข้าพเจ้าอาจมีโอกาสดับจิตได้ในสักวันหนึ่ง ด้วยการสนานกายในแม่น้ำคงคา ในวันหนึ่งข้าพเจ้าอาจจะพ้นจากบาปอันจะเป็นเครื่องตัดรอนคติที่ดีเพราะข้อมุ่งหมายดังนี้แล้วข้าพเจ้าจึงบำเพ็ญตบะทั้งสองนี้มาโดยตลอด ท่านอาคันตุกะ แล้วลัทธิของท่านเล่านั้นเป็นเช่นไรขอท่านจงกล่าวออกมาเพื่อเป็นมงคลแก่โสตประสาทให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้นเองพระอุปัชฌายะของข้าพเจ้ากล่าวต่อไปว่าดูก่อนผู้บำเพ็ญพรต ก่อนที่ท่านจะทราบหลักธรรมในศาสนาแห่งพระศาสดาของข้าพเจ้านั้น ขอให้ท่านทราบไว้แต่ในเบื้องแรกว่าข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระศากยมุนีผู้ทรงพระนามว่าโคตดมโดยพระโคตรของพระองค์ ส่วนเหตุที่ข้าพเจ้าจาริกมาแต่เมืองสาวัตถีอันตั้งอยู่เบื้องปราจีนแห่งอาสมบทนี้เหตุที่ข้าพเจ้าไม่กล่าว ถึงหลักธรรมในสัตถุศาสนาของข้าพเจ้าก่อนนั้นแต่การแจ้งให้ทราบนามพระศาสดาและสถานที่ซึ่งจากมา ก็ได้ยังไม่แน่ใจว่าท่านจะพอใจฟังหรือไม่ถ้าหากหลักธรรมที่ข้าพเจ้าจะกล่าวออกมานั้น อาจจะมีหลายส่วนที่ขัดกันกับคำสอนในลัทธิของท่านท่านผู้นำของลัทธิในที่แห่งนั้นกล่าวตอบว่าท่านอาคันตุกะขอท่านจงกล่าวออกมาเถิด ในการสดับหลักธรรมข้าพเจ้าเคารพมติของผู้กล่าวแน่นอน แต่ในการรับไว้เป็นข้อประพฤติปฏิบัติหรือไม่นั้นข้าพเจ้าเคารพมติของตนเองด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจะมีความยินดีที่จะรับฟัง เพื่อประดับความรู้ความเห็นเสมอแม้คำกล่าวของท่านอาจจะขัดกับคำสอนของลัทธิของข้าพเจ้าก็ตามพระอุปัชฌายะของข้าพเจ้ากล่าวต่อไปว่าดูก่อนผู้บำเพ็ญพรต หลักธรรมอื่นๆข้าพเจ้าจะขอกล่าวเฉพาะที่เปรียบเทียบได้กันกับคำสอนของลัทธิท่าน เพื่อให้ท่านได้พิจารณาเทียบเคียงกันดูตามลัทธิของท่านซึ่งแสดงว่านามเป็นทุกข์มีแต่รูปอย่างเดียวก็พ้นทุกข์ได้ เพราะรูปไม่ใช่ผู้รู้สึกเสวยอารมณ์และผู้ถูกกิเลสครอบงำนั้นก็แยบคายอยู่แต่พระศาสดาของข้าพเจ้าหาได้บัญญัติทุกข์แต่เพียงรู้สึกด้วยจิต ใจเท่านั้นพระศาสดาพระองค์ตรัสว่าทุกรูปและนามล้วนเป็นของไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงจึงชื่อว่าเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ เมื่อทั้งรูปและนามนี้เป็นทุกข์ผู้ใดที่ติดอยู่ในรูปก็ตามติดอยู่ในนามก็ตามหรือเป็นผู้ที่ติดอยู่ทั้งในรูปและนามก็ตาม ย่อมชื่อว่าติดอยู่ในทุกข์